13 สรรพคุณของอะโวคาโดที่รู้แล้วจะร้องว้าว 1. ลดน้ำหนัก เพราะอะโวคาโดมีทั้งไฟเบอร์และกรดโอเลอิก ซึ่งเป็นไขมันที่จะทำปฏิกิริยาให้สมองรู้สึกว่าอิ่ม
2
มีกรดโอเลอิก ซึ่งมีความสำคัญต่อระบบประสาทและสมองช่วยบำรุงและทำให้การทำงานของสมองมีความรวดเร็ว ไม่เมื่อยล้า
3
ลดไขมันชนิดร้าย โดยกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวที่มีอยู่ในอะโวคาโด ช่วยเพิ่มไขมันดี ให้เหมาะสมมีความสมดุลต่อร่างกาย ส่งผลให้การทำงานของหลอดเลือดและหัวใจมีประสิทธิภาพนั่นเอง
4
ช่วยชะลอการย่อยอาหารทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่ขึ้นอย่างรวดเร็วหลังกินอาหารของผู้ป่วยโรคเบาหวาน
5
มีสารต้านอนุมูลอิสระและป้องกันโรคเกี่ยวกับสายตา 6 มีโปรตีนและกากใยสูงส่งผลดีต่อระบบขับถ่าย 7 ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็ง เพราะมีวิตามินอีที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันเซลล์ในร่างกายจากมลพิษรอบตัวทั้งภายในและภายนอก 8 มีโฟเลตเหมาะกับหญิงตั้งครรภ์และการเติบโตของทารก 9 มีวิตามินบี 10 อุดมไปด้วยวิตามินซี 11 บำรุงผิวพรรณ 12 น้ำมันจากอะโวคาโดสามารถดูดซึมสู่ผิวหนังได้เร็ว
10
13 บำรุงผม ถ้าเอาน้ำมันจากอะโวคาโดมาใช้นวดศีรษะ จะบำรุงเส้นผมให้มีน้ำหนักไม่แห้งฟู ผลดิบของอะโวคาโดไม่สามารถรับประทานได้ เนื่องจากมีสารแทนนินในปริมาณมากค่ะ มีรสขม หากรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะทำให้เราปวดศีรษะ ดังนั้นควรรับประทานผลสุกเท่านั้นนะคะหากทานแล้วมีลมพิษผื่นคันปวดท้องอาเจียนควรหยุดทานจ้า
หรือ